โอ้ยปวดตาเลยเล่นโทรศัพท์นานแล้วเปิดไฟก่อน โคมไฟหัวเตียงมาดูกัน เราสั่งมา 2 อันเลยนะครับ ใน 1 กล่องก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ จะมีสายชาร์จนะครับ แผ่นแม่เหล็กกับแผ่นโลหะนะครับ แล้วก็ตัวโคมไฟนะครับ อันนี้เป็นทางด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นทางด้านหลังนะครับ เราสามารถนำแผ่นแม่เหล็กนะครับ มาติดที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นรูสำหรับเอาไว้แขวนได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นรูชาร์จแบตนะครับสำหรับวิธีการใช้งานนะครับ เราก็มากดสวิตช์ไฟตรงนี้ 1 ครั้งจะเป็นแสงสีขาวนะครับ 2 ครั้งก็จะนุ่มนวลลงมานะ 3 ครั้งก็จะดูนุ่มนวลแบบนี้นะครับ ถ้าหากเราต้องการจะปรับแสงให้สว่างน้อยๆนะครับ เราก็มากดค้างไว้ที่สวิตช์นะครับ แสงสว่างก็จะถูกปรับให้ drop ลงนะครับ และถ้าหากว่าเราต้องการให้แสงสว่างกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ เราก็กดค้างไว้ แสงสว่างก็จะสว่างจ้าขึ้นมานะครับ เมื่อไฟอ่อนหรือว่าแบตเตอรี่หมดนะครับ เราก็สามารถใช้แบตเตอรี่ได้นะครับ ไฟแบบนี้นะครับเหมาะมากที่จะอยู่ที่บริเวณหัวเตียง ในตู้เสื้อผ้า ห้องเก็บของ ตู้เก็บของ เพราะสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ สามารถเอาไว้ส่องหาของได้นะครับ และในเวลากลางคืนนะครับ เวลาเราออกมาเข้าห้องน้ำนะ เราก็สามารถใช้ไฟตัวนี้นะครับในการส่องนำทางตอนกลางคืนได้นะครับ และท่านใดนะครับที่ชอบดูโทรศัพท์มือถือในที่มืดๆ อยู่บนเตียงนอนนะครับ ถ้าแสงสว่างไม่เพียงพอก็อาจจะเป็นอันตรายต่อดวงตาได้นะครับ ยังไงก็ลองเอาโคมไฟตัวนี้ไปติดไว้ที่หัวเตียงนะครับ จะได้มีแสงสว่างเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจโคมไฟสวยๆแบบนี้นะครับ สามารถแตะไปดูลิงก์ตะกร้าเหลืองได้นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ
เราก็นำโคมไฟมาติดไว้ที่หัวเตียงนะครับ แบบนี้ พอเราจะใช้นะครับ เราก็มากดเปิด